สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลสาวะถี ภายใต้การบริหารงานของ พันจ่าอากาศโทพงศธร สนธิเสน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองขอนแก่น บุคลากรประกอบด้วย นาย Chalermchai Nanudorn ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบกศน.ตำบลสาวะถี นายสืบลาภ โพอ่อน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองตะไก้ และมีนายบรรเจิดแสนเหลา ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เป็นที่ปรึกษา กศน.ตำบลสาวะถีตั้งอยู่ที่บ้านสาวะถีหมู่ 6 ตำบลสาวะถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน สนับสนุนในเขตชุมชนตำบลสาวะถีและชุมชนใกล้เคียง มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ให้บริการสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีการประชาสัมพันธ์ และการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานที่ดีผ่านเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของกศน.ตำบลสาวะถี กศน.ตำบลสาวะถีมีการจัดทำข้อมูลบุคลากรของกศน.ตำบล ให้มีความเป็นปัจจุบัน ผ่านระบบ DMIS และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนเป็นปัจจุบัน การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลสาวะถีมีจำนวนนักศึกษาสายสามัญ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษาจำนวน 6 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 45 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 38 คน รวม 89 คน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการพบกลุ่มในรูปแบบออนไซต์ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดการศึกษาให้เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา การเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติเป็น 100% มีการช่วยเหลือผู้เรียนและการเยี่ยมบ้าน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกวชของนักศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการกลุ่มอาชีพหลักสูตรระยะสั้น การทำน้ำยาอเนกประสงค์ โครงการกลุ่มอาชีพหลักสูตรระยะสั้น การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมผู้สูงอายุใส่ใจสุขภาพดีชีวีมีสุข การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการปลูกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และส่งเสริมความเป็นจิตอาสาเพื่อส่วนรวม การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ภาคีเครือข่าย การดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เทศบาลตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน วัด โรงเรียน เป็นต้น งานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ โครงการส่งเสริมสุขภาพและความรู้ด้านการกีฬา โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต.ตำบล กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการไวท์โซน ร่วมใจประชาชนต้านยาเสพติด โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน กศน.ตำบลสาวะถีขอจบการนำเสนอครับ